อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะมาพบกับคุณครูมัสตอตาปูค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะเราไปศึกษาเรื่องการลบนะคะโดยการตั้งลบแบบมีการกระจายค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้เราจะมาหาผลลบโดยการตั้งลบ มีการกระจาย1หลัก ซึ่งตัวตั้งไม่เกิน 1,000 หาผลลบโดยการตั้งลบ แล้วการหาผลลบโดยการตั้งลบ จะมีวิธีการตั้งลบอย่างไรครับนักเรียน เก่งมากครับ เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน มาดูวิธีการหาผลลบของ 264 กับ 191 กันเลยครับ จำนวนใดคือตัวตั้งครับ ใช่เลยครับ 264 เป็นตัวตั้ง แล้วจำนวนใดคือตัวลบครับ เก่งมากครับ 191 เป็นตัวลบ 264 เป็นจำนวนกี่หลักครับ ใช่ครับ มี 3 หลัก แล้วมีกี่ร้อย กี่สิบ กี่หน่วยครับ เก่งมากครับ มี 200 กับ 60 กับ 4 หน่วย ซึ่ง 2 อยู่ในหลักร้อย ก็เขียนใต้หลักร้อย 6 อยู่ในหลักสิบ ก็เขียนใต้หลักสิบ 4 อยู่ในหลักหน่วย ก็เขียนใต้หลักหน่วย และ 191 เป็นจำนวนกี่หลักครับ ใช่ครับ มี 3 หลัก แล้วมีกี่ร้อย กี่สิบ กี่หน่วย เก่งมากครับ มี 100 กับ 90 กับ 1 หน่วย ซึ่ง 1 อยู่ในหลักร้อย ก็เขียนใต้หลักร้อย 9 อยู่ในหลักสิบ ก็เขียนใต้หลักสิบ 1 อยู่ในหลักหน่วย ก็เขียนใต้หลักหน่วย การหาผลลบของ 264 กับ 191 เราก็จะเขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันได้แบบนี้นะครับ ถัดมาเราจะมาดูขั้นตอนการลบทีละขั้นตอนกันครับ ขั้นที่ 1 พิจารณาการลบในหลักหน่วย ซึ่ง 4 หน่วย ลบด้วย 1 หน่วย ได้ 3 หน่วย เขียน 3 ในหลักหน่วย ขั้นที่ 2 พิจารณาการลบในหลักสิบ ซึ่ง 60 ลบด้วย 90 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ จึงต้องกระจายจากหลักร้อยไป 100 เหลือ 100 หลักสิบ 60 รวมกับที่กระจายมา 10 10 เป็น 16 10 ลบด้วย 90 ได้ 70 เขียน 7 ในหลักสิบ ขั้นที่ 3 พิจารณาการลบในหลักร้อย ตัวตั้ง 200 กระจายไปแล้ว 100 เหลือ 100 ลบด้วย 100 ได้ 0 ร้อย เขียน 0 ในหลักร้อย ซึ่งนักเรียนอาจไม่ต้องเขียน 0 ในหลักร้อยก็ได้นะครับ ดังนั้น 264 ลบด้วย 191 เท่ากับ 73
เมื่อนักเรียนศึกษาจนเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ข้อ 2.11 นะคะ การหาผลลบโดยการตั้งลบแบบมีการกระจาย หรือการยืมนั่นเองนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ